คือจริงๆอ่ะซีรีส์วายมันมันดังมามาพอสมควรแล้วนะครับผมแล้วก็เราดีใจที่ ที่ไม่ใช่แค่คนในประเทศเราเองที่เริ่มเปิดรับความอ่าหลากหลาย แล้วก็อัตลักษณ์บางอย่างอะไรครับผมก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยคอนเทนต์ของมันเนี่ยจะได้มีความเกี่ยวเนื่อง หรือว่าช่วย support สังคมของ แอล จี บี ที มากขึ้น หรืออย่างน้อยเนี่ยก็เอ่อช่วยให้เห็นถึงความหลากหลายที่มีความเป็นจริงมากขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่าใบเบิกทาง หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอ่านะครับผมที่ทำให้ต่างชาติเขาได้เห็นด้วยว่าเอ้ย ประเทศไทยเราเรามีมุมที่เป็นเชิงบวกอ่ะนะครับผมในมุมมองด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าในอนาคตนอกจากอ่าซีรีส์วายแล้วเนี่ยอ่าทุกอย่างที่มันเกี่ยวเนื่องที่อยู่ในซีรีส์วายก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับผม ว้าว amazing <laughs>
เขาถามในฐานะที่
อ๋อเหรอเหรอก็จริงๆดีใจครับผม แล้วก็เชื่อว่าเป็นความความตั้งใจของทีมงาน แล้วก็นักแสดง แล้วก็รางวัลเนี้ยมันจะไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีแฟนๆทุกคนคอย support ทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆต่างชาติด้วยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมขอบคุณพี่ปอนนะครับผมเจ้าของอ่าค่าย Be On Cloud ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับผม คือจริงๆอ่ะซีรีส์วายมันมันดังมามาพอสมควรแล้วนะครับผมแล้วก็เราดีใจที่ ที่ไม่ใช่แค่คนในประเทศเราเองที่เริ่มเปิดรับความอ่าหลากหลาย แล้วก็อัตลักษณ์บางอย่างอะไรครับผมก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยคอนเทนต์ของมันเนี่ยจะได้มีความเกี่ยวเนื่อง หรือว่าช่วย support สังคมของ แอล จี บี ที มากขึ้น หรืออย่างน้อยเนี่ยก็เอ่อช่วยให้เห็นถึงความหลากหลายที่มีความเป็นจริงมากขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่าใบเบิกทาง หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอ่านะครับผมที่ทำให้ต่างชาติเขาได้เห็นด้วยว่าเอ้ย ประเทศไทยเราเรามีมุมที่เป็นเชิงบวกอ่ะนะครับผมในมุมมองด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าในอนาคตนอกจากอ่าซีรีส์วายแล้วเนี่ยอ่าทุกอย่างที่มันเกี่ยวเนื่องที่อยู่ในซีรีส์วายก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยอ่าสื่อซีรีส์วายก็เป็นสื่อหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวเองอ่ะต๋องไม่อยากให้มันแยกออกมาจากสื่อ entertainment อื่นๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบต้องแยกออกมาเป็นแบบ วายแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตก็อยากจะให้อ่าทางท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเนี่ยได้ได้เข้ามาช่วย support ด้วยอะไรครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่การออกมาบอกว่าเออเราจะสนับสนุนคุณให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้เห็นเป็นการเป็นรูปธรรม ไม่ได้เป็นเรื่องของงบสนับสนุน หรือว่าการโปรโมทหรือว่าการที่มันลงทุนอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ อืม
พูดโดยรวมใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เราก็ซ้อมกันอย่างหนักมากหนักหน่วง วันหนึ่งนี่น่าจะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พวกเราเต็มที่มากแล้วก็พร้อมที่จะโชว์ให้ทางทางโชว์เราเนี่ยให้ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพวกเราเต็มที่กับโชว์พวกนี้จริงๆครับ ก็ซ้อมกันหนักมากช่วงนี้ครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวกลัวหลุด ครับ
ครับบาสอ่ะ
ครับ ก็ ก็ถ้าเกิดใครสมมติว่าได้ดูในที่กรุงเทพใน Impact คือจะบอกว่า World Tour ที่เราจะไปเนี่ย พูดได้ไหม <laughs> อย่าพูดเยอะเลย ก็จะมีความดุเดือดมากขึ้นครับ แล้วก็เพราะว่าพวกเราซ้อมกันหนักมาก แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นการอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งครับ เพราะว่าเราได้ไปหลายประเทศเลยครับผม